กินอะไรน้อง
กินกล้วย
กินกล้วยอร่อยไหม
อร่อย
ชอบไหมกล้วย
ชอบ
เทนกินอะไร
องุ่น
จะกินองุ่น
ว้าว องุ่นพวงใหญ่เลย ชอบไหมเทนองุ่น
ชอบชอบ
อร่อยไหม
อร่อย
ไม่ตู้แทนกินอะไรไม่ตู้แทนนี่
ไข่เจียว
ชอบกินองุ่น
กินอะไรแทน
ไข่เจียวกินบุญ
องุ่น
แซ่บว่าบักองุ่น อ้าวหัวเราะทำไม น้องกินองุ่นเหมือนกันเหรอ อร่อยไหม
อร่อย
ชอบไหม
ค่ะ
มากไหม เยี่ยมไหม
เยี่ยม
เยี่ยมมาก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 ไหม
น้ำมา
มีการบ้านไหมน้องเนี่ย เสร็จหรือยัง
ไม่เห็น
ยังไม่เสร็จเหรอ ยังไม่เสร็จก็รีบทำเลยนะน้องเนี่ย มีการบ้านน้องเหรอ บ๊ายบายหน่อยค่ะ บ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ฉีกให้
เราเจอกันใหม่นะ
แล้วก็วันใหม่ค่ะ
เราเจอกันใหม่นะคะ
แล้วก็วันใหม่